ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสด Max Muay Thai ความมันระดับโลก ณ Max Muay Thai Stadium pattaya และขอเชิญพบกับ สอง หนุ่ม สอง มุม กับ สอง พิธีกรระดับโลก ภูมิ Max Muay Thai และเบียร์ Max Muay Thai
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดังดังอีก
Ladies and gentlemen, it's time!
ชื่นใจ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ เจออีกแล้ว ที่เดิมเวลาเดิมเลยนะครับ ทุกๆวันอาทิตย์แบบนี้ วันนี้คิวแน่นขอพูดน้อยๆ ต่อยกันหนักๆกันเลยกัน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมวยเรตติ้งอันดับหนึ่งของประเทศไทย นี่คือความมันระดับโลก นี่คือ แปด Max Muay Thai
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Max Muay Thai Stadium, Pattaya. You are now witnessing an Extreme Muay Thai live broadcasting on Channel eight. This is Max Muay Thai. I'm your host tonight, P M Max, and this is D J Poom.
Enjoy yourselves tonight. We are live going out to forty countries across the world. Of course, we've got seven matches lined up for you guys. Max Ultimate, three matches, and of course, our highlight tonight, the four-man tournament. What's up for grabs? The silver belt at seventy-five kilogram division and half a million baht prize money.
ในค่ำคืนนี้ครับเป็นศึกนัดพิเศษครับศึก four man Tournament ครับ Max World Champion เข็มขัดเงินครับในสนามที่ สาม พิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมครับ เรามี สี่ ยอดนักชกนะครับจาก สี่ ประเทศครับ ไทย อังกฤษ ตุรกี และประเทศบราซิลครับ ทั้ง สี่ นักชกนะครับ เดี๋ยวเราจะได้พบกับเขาจะออกมาชิงเข็มขัดเงิน พร้อมเงินรางวัล สองแสน บาทครับ
แน่นอนเลยนะครับ นอกเหนือจาก four man tournament ของเราแล้ว Max Ultimate ยังเดือดอีกเช่นเคยเลยนะครับ ในคู่ที่ สี่ และคู่ที่ ห้า นะครับ วันนี้เป็นการปะทะกันระหว่างซ้ายทารกนะครับ ยอดเพชร เพชรรุ่งเรืองวันนี้มาจัดหนักนะครับกับมารอนแซนทอสนะครับจากบราซิลนั่นเอง คู่นี้ห้ามพลาดในคู่ที่ สี่ ครับ
และคู่ที่ ห้า ครับ พยัคฆ์ดำมอภูวนานายพลคนขอนแก่นครับ เจ้าของฉายาจอมเตะแดนแชมป์ครับ จะมาปะทะกับนักชกจากประเทศเยอรมนีครับ พาสคาลสครอชครับ ในคู่ที่ ห้า ของค่ำคืนนี้ครับ
จัดหนักจัดเต็ม สอง ชั่วโมงครึ่ง ห้ามเปลี่ยนช่องหนีไปไหนเด็ดขาดสำหรับตอนนี้เรามาพบกับโฉมหน้าของนักรบทั้ง สี่ คนใน four man Tournament กันเลยครับ
เอาละครับ นักชก Four Man Tournament คนแรกครับ ตัวแทนจากประเทศตุรกีครับอาสลานวิเชีย
Ladies and gentlemen, here are your four-man tournament warriors. First of all, Aslan Vezir from Turkey.
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ หนุ่มเตอร์กีคนนี้จะอยู่หรือจะไปวัดกัน
และคนต่อไปครับตัวแทนจากประเทศไทยครับ อินทรีทอง ศูนย์กีฬาพันท้ายนรสิงห์
ดังๆเลยคนไทยดังๆเลย Ladies and gentlemen, our Thai representative tonight, อินทรีทอง ศูนย์กีฬาพันท้ายนรสิงห์ Coming in with the championship belt, half a million baht total prize money at stake. Who will take it?
และคนที่สามครับ จากประเทศบราซิลแจ็คสันโซอูซา
Third warrior enter, entering the ring right now, ladies and gentlemen. A warrior just flown in from Brazil to be here tonight with us. Jackson Souza.
และคนสุดท้ายครับตัวแทนจากประเทศอังกฤษครับโทมัส คาร์เพนเตอร์
And our last competitor in the four-man tournament tonight, seventy-five kilogram weight division, representing England, a solid fighter. Let's hear it for Thomas Carpenter.
และนี่แหละครับโฉมหน้าของ สี่ นักชกในศึก Four Man Tournament ในค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันในคู่ที่ หนึ่ง และคู่ที่ สอง ครับ และจะไปตัดสินรางวัล champion กันในคู่ที่ หก ของรายการในค่ำคืนนี้ครับ
ใครจะอยู่ใครจะไป ห้ามเปลี่ยนช่องนี้ไปไหน แป๊บเดียวเจอกันที่นี่แปด Max Muay Thai
กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก muaythai ความมันระดับโลก เพราะนี่คือแปด Max มวยไทย
Ladies and gentlemen, let's get this party started. First bout tonight, our four-man tournament, Thailand versus Turkey. What's at stake tonight? The silver belt in the seventy-five kilogram weight division. Winner takes home two hundred thousand baht. Second place, one hundred thousand baht. Around half a million baht prize money awaits them tonight.
เอาละครับศึกคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับเป็นศึก Four Man Tournament ในคู่ที่หนึ่งครับไทยปะทะตุรกีครับ ถ้าผู้ชนะนะครับจะได้เข้าไปปะทะกับนักชกในคู่ที่สองนะครับและไปตัดเชือกกันในคู่ที่หกของรายการในค่ำคืนนี้เพราะฉะนั้นห้ามพลาดทุกๆคู่ของค่ำคืนนี้ครับ
Let's meet your fighters tonight, ladies and gentlemen, starting off with the blue corner warrior, Representing Turkey, training at Sasi Prabha Gym, twenty-nine years of age, physically very strong, loves to move forward, loves to put pressure on his opponent. Excellent fight record, forty-one professional fights, thirty-four professional victories.
นักชกในมุมน้ำเงินครับเป็นชาวตุรกีสังกัดค่ายสศิประภายิมในวัย ยี่สิบเก้า ปีครับเป็นนักชกสไตล์ fighter หมัดนะครับ fight ล่าสุดนี้เอาชนะน็อกนะครับเพชรแท้ต่อ max muaythai ซึ่งมีดีกรีเป็น champion จากรายการ the champion muaythai ตัดเชือกมาแล้วครับเอาละครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าครับขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงินจากประเทศตุรกีสังกัดค่ายสศิประภายิมอาสลานวีเซีย
มามาพ่อแม่พี่น้องขอเสียงหนุ่มหมัดดินระเบิดคนนี้หน่อย Ladies and gentlemen, let's hear it for blue corner warrior, the heavy-handed Turkish warrior, Aslan Rizia.
และคู่ต่อสู้ของเขาครับในมุมแดงเป็นนักชกชาวอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาสังกัดค่ายศูนย์กีฬาพันท้ายนรสิงห์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีครับ
And his opponent tonight, ladies and gentlemen, fighting out the red corner, the only Thai representative in the four-man tournament, representing Nakhon Ratchasima at twenty-four years of age. He is at a physical disadvantage when it comes to being this sort of size, but he's all heart and he will have the crowd behind him. Of course, it's a professional record, an excellent one as well. sixty-five professional fights, forty-three professional victories.
สถิติการชกครับชกมาแล้ว หกสิบห้า fight ชนะ สี่สิบสาม fight แพ้ ยี่สิบ fight ครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดนครราชสีมาอินทรีทองศูนย์กีฬาพันท้ายนรสิงห์
กำลังใจคนไทยอยู่ไหน Ladies and gentlemen, your Thai warrior representing Thailand, fighting out of Nakhon Ratchasima, twenty-four years of age. Let's hear it for our warrior, the Golden Eagle, อินทรีทอง ศูนย์กีฬาพันท้ายนรสิงห์
และในลำดับถัดไปครับขอเรียนเชิญครับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงครับผู้นำพาวงการ muaythai ไปสู่ระดับโลกครับท่านประธานบริษัท Max Muay Thai คุณอาศิระเตาะเจริญสุข
ปรบมือดังๆให้ท่านประธานบริษัทของเราด้วยครับ นี่เลยครับคนที่มอบความสุขนะครับให้คนไทยทั่วประเทศ และตอนนี้นำความภาคภูมิใจไปสู่ สี่สิบ ประเทศทั่วโลกแล้วนะครับ Ladies and gentlemen Mister อาศิระ ต่อเจริญสุข
ในลำดับแรกครับคุณอาศิระครับจะมอบเหรียญที่ระลึก max muaythai กับนักชกในมุมน้ำเงินครับจากประเทศตุรกีอาสลานวีเซีย และขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับลุกขึ้นยืนครับร่วมกันร้องเพลงชาติตุรกี
Ladies and gentlemen, please stand up and pay respect to the Turkish national anthem. ขอเสียงปรบมือหน่อยสักหนึ่งรอบด้วยนะครับมาสลานวีเซียจากตุรกีครับ
และลำดับถัดไปครับขอเชิญคุณอาศิระครับมอบเหรียญที่ระลึก max muaythai ให้กับนักชกในมุมแดงครับตัวแทนจากประเทศไทยอินทรีทองศูนย์กีฬาพันท้ายนรสิงห์ครับและขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมกันร้องเพลงชาติไทยครับ
Ladies and gentlemen, here's the Thai national anthem.
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจอินทรีทองศูนย์กีฬาพันท้ายนรสิงห์ครับตัวแทนคนเดียวจากประเทศไทย ค่ำคืนนี้นะครับคู่ที่ชนะผ่านเข้ารอบไปเจอในศึกชิงเข็มขัดรอบที่หกนะครับ
ครับขอขอบคุณนะครับคุณอาชิระต่อเจริญสุขครับประธานบริษัท Max Muay Thai
Thank you so much Mister Asira Tocharoensu President to Max Muay Thai.
ช่วงนี้ครับขอรับเชิญชมความมันของศึก Four Man Tournament กันได้แล้วครับ
Let's get this party started.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ แปด max muaythai นะครับ นี่คือความมันความเร้าใจความสนุกของคนที่ชื่นชอบกีฬา muaythai นะครับ โดย max muaythai ครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นศึกนะฮะสำคัญ
อ่า ตอนนี้ผมอยู่กับคุณนวัฒน์ต่อเจริญสุขนะครับ ประธานที่ปรึกษาของบริษัท max muaythai จำกัดนะครับอ่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าเรตติ้งของ max muaythai เนี่ยขึ้นมา อยู่อันดับหนึ่ง
ครับ
มีวิธีการทำงานอย่างไรบ้างครับ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเราพยายามจัดมวยนะครับให้มันสูสีกัน
อืม ครับผม
นะถ้าเราทำมวยสูสีให้สนุกเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลก
อ่า
ครับมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับคนไทยเราต้องยอมรับความจริงเหมือนกัน
ครับผม
นะในเรื่องของศิลปะ muaythai
ใช่ครับ
วันนี้ต่างชาติสนใจ muaythai มาก
อืมฮึ
แล้วก็มาเรียนศิลปะ muaythai กันเยอะ
ครับ
นะครับอย่างอาทิเช่นอย่างหลายๆประเทศนะอย่างเช่นช่วงเนี้ยนะที่ฝรั่งเศสเนี่ยครับช่องอ่า
ฮะ ยุโรปนี่แน่นอนเลย
อ่าอย่างช่องคาเนพุทธช่องอยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ย
ครับผม
ได้รับความนิยมสูงสุดนะเรตติ้งอันดับหนึ่งตอนนี้นะฮะสำหรับ
อืมอืม
max muaythai
ครับผม
อ่าแล้วก็เกาหลีหลายๆประเทศครับตอนนี้กำลังกำลังชอบ
อา
max muaythai มาก
อะฮะ
นะครับมันไปไกล
ครับผม
นะ
มีแนวทางในการทำงาน โดยโดยการประกบคู่นี่ยังไง
ครับเรามีอยู่สิบโปรโมเตอร์นะครับสิบโปรโมเตอร์เนี่ยก็จะมาช่วยกันประกบนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างต่างชาติเนี่ยนะครับ
ครับผม อืม อาน้ำหนักน้ำหนักพิกัดเท่ากัน
ชกมา พิกัดเท่ากันเนี่ยอย่างต่างชาติอาจจะชกมา ยี่สิบสามสิบ ครั้ง
ครับประสบการณ์เขาน้อยกว่าว่างั้น
ประสบการณ์น้อยกว่า
ครับผม
พอพูดถึงคนไทยคนไทยชกสามร้อยครั้ง
อาใช่ๆอืมครับใช่ครับๆภาษามวย
ครับมันก็เปรียบเทียบแล้วกระดูกคนละเบอร์ต้องบอกว่ากระดูกคนละเบอร์เพราะฉะนั้นให้ภาษามวยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็ต้องเปรียบเอามวยเนี่ยให้สูสีกัน
ครับผม
นะครับถ้าต่างชาติเกรด B นะครับเราก็ต้องเอาคนไทย
อา
muaythai เกรด B
ใช่ครับ
ถ้าเอาต่างชาติเกรด B เกรด C แล้วเอาคนไทยเกรด A เนี่ยมัน
โอ้โฮสู้กันไม่ได้
สู้กันไม่ได้และมวยก็ไม่สนุก
ครับผม
แล้วเราก็เชื่อว่าคนต่างชาติก็คงไม่ชอบเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
นี่ทำให้เกมนั้นสนุกนะครับแล้วก็คนที่เกาะติดสถานการณ์แล้วก็ชื่นชม
อ่า สนุก ครับ
max muaythai นั้นได้อรรถรสในการชม
ครับ ครับอ้าวเชิญชมต่อบนเวทีดีกว่า
นะครับ อามาว่ากันต่อบนเวทีครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นรายการนัดพิเศษแล้วก็รายการใหญ่นะครับของ max muaythai เพราะมีมวยรอบ Four Man Tournament นะครับที่จะมาแข่งขันเป็นสนามที่สามแล้วครับสนามแรกนั้นแฮมซ่าแอนโตโกนะครับจากคองโกนั้นคว้าแชมป์เข็มขัดเงินไปครองสนามที่สองนั้นมีมิลาดฟาซาสนะครับจากออสเตรเลียไปครองวันนี้นะครับหนึ่งเดียวของคนไทยก็คืออินทรีทองศูนย์กีฬาพันท้ายนรสิงห์นะครับจะร่วมแข่งขันโดยเจอกับอาสลานวิเชียจากตุรกีเป็นคู่แรกนะครับคู่นี้ใครชนะจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ
ครับต้องมาทราบประวัติกันอย่างรวดเร็วครับมุมแดงครับอินทรีทองครับชื่อจริงนายอาทิตย์โสดาจันทร์ครับชื่อเล่นชื่อเม่นครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี และต้องบอกว่ามีดีกรีครับติดตัวก็คือแชมป์ muaythai สมัครเล่นครับ
อ่าไม่ธรรมดา
ส่วนมุมน้ำเงินครับจากตุรกีครับที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายสสิประทายยิมของมิสเตอร์กบถากูลผ่องสุภา ต้องบอกว่าดีกรีไม่แพ้กันครับและที่สำคัญครับที่ย้ำมาก็คือทางด้าน max muaythai คัดแล้วครับ ไม่มีการเอาเปรียบชาวต่างชาติแน่นอนครับ สำหรับ
อ้าว
max muaythai เน้นความสูสีครับ
ทำให้เกมการชกนั้นสนุกคู่ขี้สูสีครับและที่สำคัญมวยเจ็ดสิบห้ากิโลของคนไทยนั้นหายากนะครับ
อ่าครับที่สำคัญต้องเพราะว่าพิกัดนี้ครับ
อ่า
สรีระร่างกายคนไทยอาจจะเป็นรองชาวต่างชาติครับ
เป็นรอง ใช่ กรรมการผู้ว่าบนเวทีครับกรรมการอัศดวุฒิพิลาวันนะครับส่วนให้คะแนนสามท่านนั้นมีธนพัฒน์เสือแก้วประภัยประเทศแล้วก็ธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ครับบนเวทีตอนนี้สนุกแล้วครับโอ้ยวิเชีย
ต้องเป็นกำลังใจให้กับนักชกชาวไทยครับ เปิดเกมมาก็โดนอู้ยแต่เอาคืนด้วยแข้งซ้าย
อ้าวซ้ายของอินทรีทองต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเป็นแชมป์ดีกรีแชมป์ muaythai สมัครเล่นโอ้ย วางซ้ายได้สวยครับอินทรีทอง
แม่ดูเหมือนแกจะไม่ยี่หละกับความเจ็บปวดเหมือนกันครับทางด้านอัสลาน เปิดหน้าแรกครับ
อ่าท้าดวลชวนแรกเลยครับ นี่ครับวางซ้าย
ประเภทหนักแรงครับอัสลาน ส่วนคนไทยครับแม่ดูรูปร่างบอบบางอุ้ยฮุกซ้ายของอัสลานครับ
อันตรายครับฮุกซ้ายของอัสลาน อ่า
นี่นะครับอย่างที่เตือนไว้ก่อนหน้านี้ครับ
โอ้โห
ประเภทหนักแรงครับ
อ่า โอ้เตะได้เตะไปประเภทบอกเตะได้เตะไปค่อยบอยันอ่า
นี่ครับขอคืนสักตูมเดียวเท่านั้นค้รับอัสลานอ่า
โอ ย แก แกบล็อกเอาเอาหมัดนั้นบล็อกแข้งนะครับดูครับโอ้ย
แต่อย่ามั่นใจมากครับโอ้โหพยาโอ้ยลวงกำปั้นครับ
โอ้ เอาเอาโดนก็อินทรีทองโดนก็ไปออกกันไม่ดีเหมือนกันนะ
ประมาทกันไม่ได้ครับ อาวุธหมัดมวยแม่หมดยก้แรกครับ
โอ สนุกอีกแล้วครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับท่านกำลังชมรายการ max muaythai เรตติ้งอันดับหนึ่งของ muaythai นะครับกำหนดสามยกครับวันนี้เป็น four man tournament สนามที่สามนะครับ
นี่ครับ
เข็มขัดเงินโอ้โห
เพียงแค่ยกแรกนะเท่านั้นนะครับสำหรับภาพช้าที่ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่ขนาดนี้ครับมันจริงๆครับโอ้ยพยายามหวดแข้งซ้ายครับอินทรีทอง
โอ้แต่แข้งซ้ายของแกที่ต้องบอกว่าซ้ายตกขอบจริงๆครับซ้ายผ่านตลอดเลยครับ
แต่อัสลานนี่ครับก็มีหมัดฮุกซ้ายมาอันตรายน่ากลัวครับความหนักความแรงนี่ฮะ
โอ้โหจังหวะโดนนี่ออกอาการไม่ดีให้เห็นเหมือนกันครับทางฝั่งของอินทรีทอง เอาละครับ
นี่เลยครับ สำหรับแปด max muaythai ไม่มีการเอาคนไทยมายำต่างชาติครับ
อ่าแล้วก็ไม่เอาต่างชาติมายำคนไทยแพ้ได้ชนะได้ครับแต่ว่าก็ต่อยกที่สองคนชนะจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ อ่า
พยายามออกอาวุธยาวๆครับแข้งซ้ายจากอินจากอินทรีทอง
อัสลาน อ่าถ้าช้าถ้ามัวแต่เต้นนี่โดนเลยครับเพราะแข้งซ้ายของอินทรีทองนี่ไม่ธรรมดาครับดูครับ
มีดีกรีเป็นแชมป์มวยสมัครเล่นครับโอ้ย
โอ้
แกไม่บังเหมือนกันครับอัสลาน
เอา อินทรีทองนั้นเตะล่างสลับบนแต่โอ้เวลาเจอหมัดนี่ออกการโคลงเคลงให้เห็นเหมือนกันครับ
วงนอกเป็นของคุณครับ ดูหมัดของอัสลานแล้วกันครับ พยายามเดินทีบโอ้ยเดินไปโดนแข้งซ้ายของอินทรีทอง
ดูครับ
นี่ครับ
เตะซ้ายนี่เตะบริเวณลำตัวเตะท่อนแขนเตะให้ล้านะครับอินทรีทองแม่อัสลานพยายามจะใช้ฮุกซ้าย อยู่ห่างนี่โดนตลอดเลยครับดูครับ
พยายามมีกำปั้นครับใช้กำปั้นให้เป็นประโยชน์
โอ้โห อัสลานเบียดเข้าหาอีกโอ้เจอซ้าย แม่ นี่ครับภาษามวยที่บอกว่าเด้งเหมือนลูกชิ้นในใบครับ
แต่ยังประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าหมัดมวยอาสลานก็หวังขอแค่กำปั้นหนักๆโป้งเดียว
โอ้
เดี๋ยวดู
อ่า ลูกทีมของอัสลานใช้ได้ดีทีเดียว
จับใน ยังทำอะไรไม่ได้ครับวงใน เป็นอาสลานครับเปิดเกมลุกเข้าหาโอ้ยโดนเตะไปนับไม่ถ้วนครับ
โอ้พอขยับปั๊บนี่แกเกร็งตัวเลยครับ เออ
ผวาครับ
เอา ต้องฝ่าดงแข้งเข้าไป
แล้วใช้ความยาวของรูปร่างได้เป็นประโยชน์ครับอินทรีทอง
โอ้ย
โอ้ยมีสับศอก อ่าศอกทั้งหมัดทั้งศอกอันตรายเหมือนกันครับ
ผมเบียดเข้าหาครับอัสลานมีถีบซ้ายนำถีบขวาไว้ อินทรีทองโอ้อัสลานจ่อล่าง
นี่ครับ เพื่อแชมป์เข็มขัดเงินครับ
คนที่ได้แชมป์เข็มขัดเงินนี่จะมีสิทธิ์ลุ้นเข็มขัดทองในช่วงปลายปีนะครับสนามสุดท้ายครับอ่า
ต่างฝ่ายต่าง เปิดเกมแรกครับ นี่แข้งซ้ายโอ้โห automatic จริงครับซ้ายทำงานได้ดีมากครับอินทรีทอง
เอาอาสลานนั้นบริเวณสีข้างทางด้านขวานั้นแดงเถือกเลยครับพิษแข้งซ้ายของอินทรีทอง
ต้องมีนอนผวากันบ้างนะครับ
โอ้โห
เพื่อนขยับซ้ายนี่ตกใจ
เอา
โอ้ย แกมั่นใจสภาพร่างกายของตัวเองครับอาสลาน
เอาหมดยกที่สองครับ
อ้าว ยังอยู่ที่แปด Max Muay Thai ครับ ผ่านไปแล้วสองยกครับสำหรับคู่ระหว่างอินทรีทองศูนย์กีฬาพันท้ายนรสิงห์ครับกับอาสลานวิเชียจากตุรกี
ย้ำกันอีกนิดนะครับเราใช้กติกา muaythai เต็มรูปแบบแต่ลดจำนวนยกลงมาเหลือเพียงสามยกนะครับในมวยรอบ Four Man Tournament นั้นถ้าเกิดว่าเสมอกันในสามยกนี่มี sudden death ยกที่สี่เพื่อหาตัวผู้ชนะครับ
แต่ดู
นี่ครับโอ้ย ภาพช้าๆ
ทางด้าน นี่ครับแต่แข้งซ้ายของอินทรีทองครับ
โอ้โห
ทำงานได้ดีอ่ะ
นี่ครับจังหวะเตะนี่ยังกระเตะกระสอบนะครับ
โอ้โหท่อนแขนของอาสลาแล้วก็ช่วงลำตัวทางด้านขวานี่ดูครับแดงแล้วครับ
ต้องเกร็งรับแข้งนะครับดูว่าอาสลานั้นอืม
อาจจะได้ความหนาครับแต่
อ่า
รูปร่างสูงยาวอยู่ที่อินทรีทองครับ
ว่ากันต่อครับ ยกสุดท้ายยกที่สามจะมีต่อซัตเดย์ยกที่สี่หรือเปล่าครับจับตาดูดีๆ
มีอะไรต้องใส่ไปให้หมดแล้วครับโอ้พยายามฮุกซ้ายนี่ครับ งัดหมัดซ้ายมาแรกแต่ว่าแข้งซ้ายของอินทรีทองครับ
โอ้ โอ้อินทรีทองล็อกในแล้วตี
โอ้
อาสลานเบียดเข้าไปต่อยโอ้ยอ้าวอ้าว
โอ้ย
อ่าโดนหมัดขวาเข้าไป
อ่ามีสะดุ้งครับ โดนแล้ว ทำท่าเข่าอ่อนเหมือนกันครับอินทรีทอง
อ้าว ยังคงเดินต่อยังพอมีเวลาครับอาสลาน
อินทรีทองพยายามคุมเกมคุมจังหวะให้เข้ากับเกมของตัวเองครับโอ้ยกำปั้นขวา
แกดึงได้สวยครับสายตายังดีครับแม่
จะไปลอยหน้าลอยตากับหมัดของอัสลานไม่ได้ครับ
อ๋อ ยังคงเบียดเข้าไปครับอาสลาน นี่ครับฮุกซ้ายฮุกซ้ายต่อยบริเวณลำตัว
พยายามจะมีศอกกลับครับ พยายามเน้นเป้าใหญ่ครับ ตัดลำตัวดูครับ พยายามยกสุดท้ายพยายามวงในตี
อินทรีทองอาศัยลูกฉลาดแล้วครับพอเข้าใกล้ปั๊บนี่กอดไว้ทันที
นี่ครับสลับแทงเลยครับโอ้โห วงในนี่เหมือนจะเป็นนัก muaythai ครับทำได้ดีกว่าอ้าว
โอ้ย อ่านี่อ้าวต่อยลำตัวต่อยบน
โอ้ย
อ่า พอโดนแล้วออกการไม่ดีให้เห็นเหมือนกันครับอ่า
นี่ไปประมาทกับกำปั้นของนักชกตุรกี ทุบลำตัวแม่เน้นพยายามเน้นเป้าใหญ่ครับ
นี่ครับ ต้องเล่นเป้าใหญ่แล้วครับ อาสลาน
ในช่วงปลายยกครับนี่ครับมีอะไรต้องใส่ให้หมดแต่แต่วงในโดนอีกแล้วครับ
เบียดเข้ามา อ่าอินทรีทองนั้นได้จังหวะเลยครับ ต่อยหลุดต่อยหลวมปั๊บแกกอดไว้ทันทีแล้ววางซ้าย โอ้ย
โอ้โหครับ ทั้งคู่ต้องบอกว่า โดนอาวุธของกันและกันนี่พอสมควรครับ แต่ยังเป็นอาสลานครับ ขยับเดินเข้าหาแม่โดนจับในแทงเข่า
โอ้ นี่ครับความฉลาดหรือว่ากระดูกประสบการณ์ของอินทรีทองครับ ล็อกในแล้วก็ถ่วงเวลาไปเรื่อยครับ อาสลานทิ้งด้วยขวาซ้ายขวาแม่ ต่อยได้สองหมัดก็โดนจับในแล้วครับล็อกเลย
ไม่รู้ว่าจะงัดหมัดมาใช้ช้าไปหรือเปล่าครับอาสลานโอ้ย กระโดดทิ้งด้วยหมัดขวา
กะเอาทีเดียวอยู่เลยครับ
พยายาม ความพยายามครับของอาสลานยังมีอยู่ครับจับใน โอ้โห แต่มากยกครับก็ แรงก็เสียไปพอสมควรครับสุดท้ายครับครบสามยก
โอ้โห สมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
Four-man Tournament คู่แรกของค่ำคืนนี้ครับ
เดี๋ยวมาดูโอ้โหนี่ครับวิ่งเข้าใส่เลยครับ
เอาไปชมภาพไฮไลท์ด้านหลังกันก่อนนะครับที่จอใหญ่ๆ
อัสลาน
โอ้โหแต่ว่าจังหวะเด้งเชือกครับ
นี่ครับแกกระโดดต่อยเลยครับ
นี่ฮะเด้งเชือกแล้วเสียบด้วยเข่าขวาครับยัดคืนเลยครับ โอ้นี่คือความมันความเร้าใจครับ
โอ้โห เหวี่ยงมาจากข้างหลังเลยครับ หมัดขวาหมัดซ้ายของอัสลานแต่ไม่โดนเป้าครับโอ้โหโดนลำตัว
นี่นะครับอย่างที่บอกครับสรีระของคนไทยครับ การประทะไปแล้วครับ มีโดนหมัดมีแกว่งมีเป๋เหมือนกันครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูผลการตัดสินบนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับจัดกันไปหนักๆครับกับศึก Four Man Tournament คู่ที่หนึ่งครับผู้ชนะนะครับจะได้เข้าไปสู่รอบชิงในคู่ที่หกของค่ำคืนนี้ครับ และในศึก Four Man Tournament นะครับเราจะไม่มีการรุ้นรางวัลโบนัสนะครับเดี๋ยวไปติดตามในศึก Max Ultimate ในคู่ที่สามนะครับ เอาละครับ after three rounds of action and the winner is Red Corner อินทรีทอง ศูนย์กีฬาพันท้ายนรสิงห์ เอาละครับ ได้ผู้ที่เข้ารอบไปชิงเข็มขัด Four Man Tournament ในค่ำคืนนี้แล้วครับ ห้ามพลาดครับคู่หน้าคู่ Four Man Tournament ในคู่ที่ สอง ครับ อังกฤษปะทะบราซิล Next fight Four Man Tournament Brazil versus England นี่คือศึก muaythai ความมันระดับโลกปาด max muaythai